แมท ภีรนีย์เผยความน่ารักสามีขอให้ทำสิ่งนี้ตลอดไม่งั้นผิดกฎหมาย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เปิดตัวปุ๊บก็ขอแต่งงานและเข้าพิธีวิวาห์แล้ว ในวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทั้งคู่นั้นได้จดทะเบียนเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ ระหว่างแมท ภีรนีย์และเฟม ภีมเดช เราจะได้เห็นโมเมนต์หวานฉ่ำของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ล่าสุดสาวแมทนั้นก็ได้โพสต์ใน Instagram ส่วนตัวเผยความน่ารักน่าเอ็นดูของคุณสามีพร้อมข้อความกำกับเอาไว้ว่า แต่ละมื้อแต่ละเดย์ซึ่งหนุ่มเฟมนั้นก็บอกว่าต้องรีโพสต์ทุกโพสต์เพราะฉันคือสามีถูกต้องตามกฎหมาย ต่อมาสาวแมทนั้นก็ได้รีโพสต์ในสตอรี่ IG ของคุณสามีถ่าย ตอนสาวแมทกำลังทานอาหารพร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมบอกว่ารีโพสต์ก่อนเดี๋ยวผิดกฎหมาย คู่เนี้ยก็คลั่งรักไม่เบาเลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ